สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมา รีวิวนะครับเป็นเรือ เป็น Thunder Monster นะครับ ตัวนี้เป็นระบบปั๊มเจ็ตนะครับ ปั๊มเจ็ตคือแบบนี้นะฮะเป็น จะไม่มีใบพัดทางด้านนอกเรือนะครับเนี่ย จะใช้การดูดน้ำเข้าใต้ท้องแล้วก็พ่นออกเหมือนเจ็ตสกีที่เวลาเราไปเที่ยวทะเลเราเห็นนะครับ ก็ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทก็จะเป็นใบพัดนอกเรือนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนเจ็ตสกี คือเป็นปั๊ม ดูดอัดนะครับ ข้อดีของมันคือเวลามีเศษสวะหรืออะไรมันจะไม่ไปพันใบพัดนะครับ แต่มันก็จะเข้าช่องนี้แทน แต่ช่องนี้มันก็จะเป็นซี่ตะแกรงนะครับ โอกาสเข้ามันก็จะยากกว่า นะครับ แล้วก็ตัวนี้เล่นทะเลได้นะฮะ ทุกอย่างมันจะกัน <coughs> น้ำหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นระบบ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ก็คือจะดูดน้ำเข้าไปวนมอเตอร์แล้วก็จะระบายออกตรงนี้นะครับ รีโมทคอนโทรลนะครับ เป็น 2.4 GHz นะใช้ถ่าน 4 ก้อนนะครับ 2A ตัวนี้เป็นสินค้ามีมอกนะครับ แล้วก็ ชุด เป็นไกปืนนะ ปรับฟังก์ชันได้นะครับ จะปรับกินซ้ายกินขวาจะหน่วงความเร็วมอเตอร์ช้าเร็วนะครับ คือเราอยากให้เด็กเล่นใช่ไหมลูกเราเล็กๆ เราไม่อยากให้เขาแบบเล่นเต็มกำลังเดี๋ยวชนเดี๋ยวแตกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เราก็ หรี่นะครับ มันก็จะทำงานช้าลงนะครับ ช่องใส่แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ ดันแล้วก็ยก เนี่ยนะครับ แบตเตอรี่เป็น 7.4 โวลต์นะครับ 1,500 มิลลิแอมระยะเวลาเล่นประมาณ 15-20 นาที นะครับ แล้วก็ถ้าใครจะซื้อแบตเสริมนะครับ ก็จะมีเป็น LiPo นะครับ LiPo ตัวนี้ก็จะเป็น 7.4 โวลต์นะครับ 1,500 มิลลิแอม นะครับ มันก็จะ แรงกว่าแบตเดิม แต่เวลาถ้าซื้อแบตตัวนี้สำรองไปเวลาใส่มันจะใส่ช่องตัวนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเสียบปลั๊กแล้วก็วาง ไว้เฉยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา มันก็จะปิดได้ นะครับ มาเดี๋ยวเรามา ทดสอบกันนะครับ ก็ใส่ แบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ <coughs> ดันลงไปในช่องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่แบตเดิมมันแบตเสริมมันจะเข้าไม่ได้นะ นี่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ก็เสียบเข้าตรงนี้ แล้วก็มีสายชาร์จ ไขควงนะครับ มีมาให้ มา เปิดรีโมทนะครับ ถ้าเสียบแบตปุ๊บเรือพร้อมทำงานเลยนะครับแล้วก็เปิดรีโมท ก็จะเชื่อมต่อ นะครับ ตัวนี้เป็นหน่วงคันเร่งเดี๋ยวดูนะ เนี่ยนะครับ จะช้า เนี่ยอันนี้ก็จะเต็ม speed นะครับแล้วก็ตัวนี้ปรับ balance นะเนี่ย ปรับ balance กินซ้ายกินขวา โอเคมาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน นู่นโอ้เร็วนะครับเร็ว นะครับ เร็วอยู่นะ ถอยหลังได้อยู่นะครับ แต่มันจะช้าหน่อย นะครับ ระยะเวลาการเล่นก็ 15-20 นาทีเนี่ยถ้ากดเร็วๆอย่างนี้ก็ ประมาณ10 กว่านาทีก็หมด แต่การที่จะเล่นให้15 นาทีเล่นไงรู้ไหม 15-20 อ่ะนี่เล่นแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับมือเราด้วยว่าเราเล่นแบบไหน ถ้าเราแบบหน่วงคันเร่งใช่ไหมหน่วงให้มันช้าเนี่ย นี่เร่งเต็มที่ไปแค่เนี้ยเนี่ยผมกดจมเลย เนี่ยมันก็ไปแค่นี้สำหรับเด็กๆเล่นนะ มันก็จะไม่ค่อยไปกระแทกชนเวลาเราเล่นในอ่างน้ำสระน้ำอย่างเงี้ยมันจะเป็นขอบปูนใช่ไหม นะครับ เราคนโตเราอยากแรงเราก็ปรับสุดนี่ครับ ไปได้ไกลนะรุ่นเนี้ย ประมาณ100-150 เมตรไกลอยู่นะครับ เล่นทะเลได้นะครับ ถ้ามีโอกาสผมไปทะเลผมจะเอาไปรีวิวด้วยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยววนกลับมา โอเคนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเศษสวะเข้าไปแบบนี้แต่มันเข้าไปไม่ถึงหรอกนะครับมันติดตะแกรงก่อน ถ้าเป็นใบพัดมันก็คงพันไปแล้ว ทีนี้เราเล่นเนี่ยมันจะมีน้ำเข้าไป ยังไงน้ำก็ต้องเข้าอยู่แล้วนะครับตรงนี้จะเป็นจุกถ่ายน้ำนะครับนี่ ถ่ายน้ำออกนะครับ เนี่ยนะจะมีน้ำอยู่ โอเคนะครับสำหรับใครชื่นชอบตัวนี้นะ รหัสรุ่นนะครับชื่อ TY-727 นะครับเป็น High Speed Jet นะครับโอเค นะครับติดต่อสอบถามที่ LINE ID แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผมโอเคครับ